เมื่อทำงานก็จะต้องได้เงิน แล้วทำงานครั้งแรกป้านิดได้เงินเท่าไหร่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ตามมาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิด USA ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้านิดก็จะมาเล่าต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะคะ คลิปเมื่อวานนั้นป้านิดพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในอเมริกาของป้านิดครั้งแรกนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาต่อเนื่องว่าการทำงานในคราวโน้นได้เงินเท่าไหร่ และฝรั่งจ่ายเงินให้แบบไหน ติดตามรับชมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้มืดครึ้มทั้งวัน จริงๆแล้วป้านิดก็เข้าใจว่ามันจะเป็นในลักษณะที่ว่าอุ่นขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย 10 องศานะคะ ก็อุ่นพอสมควร แต่วันนี้อุณหภูมิลดไวมาก และเช็คพยากรณ์อากาศก็ปรากฏว่าทางใต้ของอเมริกา อลาบามา แล้วก็เคนตักกี้ เขามีทอร์นาโดค่ะ เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นทางป้านิดนี้ก็จะมีเมฆมืดครึ้มทั้งวัน แต่ก็ยังไม่มีฝนนะคะ แต่ว่าน่าจะคืนนี้จะมีฝน เพราะทุกครั้งที่มีทอร์นาโดในรัฐอื่นๆรอบๆ นั่นก็หมายถึงว่ามันจะมีผลกระทบต่อเมืองที่ป้านิดอยู่ตลอดเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือจะมีฝนแบบนี้ทุกครั้งนะคะ แต่ว่าทางใต้นั้นเขาจะอุ่นกว่าทางป้านิดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังเกิดทอร์นาโดได้ จริงๆแล้วเนี่ยทอร์นาโดมันจะไม่เกิดในฤดูหนาวนะคะ ถ้าหากว่าอุณหภูมิมันต่ำ มันจะไม่มีทอร์นาโดนะคะ แต่ว่าปีนี้แปลกมากประหลาดจริงๆ ก็คือมีทอร์นาโดในฤดูหนาวค่ะ แล้ววันนี้เพิ่งจะผ่านไปสดๆร้อนๆ นั่นก็คือ Social Security โทรมาถามข้อมูลเยอะแยะมากมายเพื่อให้ป้านิด confirm confirm ข้อมูลนะคะ ตั้งแต่การก้าวเข้ามาอยู่ในอเมริกาเลยนะคะ เอาไว้ป้านิดจะเล่าสู่ฟังคลิปหน้า ว่า อะไรบ้างนะคะ ก็เยอะแยะมากมายพอสมควรแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเอาไว้รับฟังส่วนนี้พรุ่งนี้แล้วกันนะคะสำหรับการทำงานของป้านิดในอเมริกาป้านิด เล่าไปแล้วในคลิป เมื่อวานเนาะคลิปที่แล้วก็คือไปทำงานที่阿拉สกาเป็นแม่บ้านรีสอร์ทนะคะ ก็มีความสนุกสนานพอสมควรได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานนะคะ คลิปนี้มาต่อด้วยเรื่องเงินกันบ้างนะคะ สำหรับรายได้ของป้านิดในตอนนั้นเพื่อน สามีของเพื่อนป้านิดเขาจะจ่ายให้ป้านิดชั่วโมงละ10เหรียญนะคะคำว่าชั่วโมงละ10เหรียญในที่นี้ก็คือ ป้านิดไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ได้จ่ายค่าอาหารนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอุ้ยมันโอเคสำหรับป้านิดมากเลยนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ย ป้านิดทำเงินได้เท่าไหร่ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เขาจ่ายให้ป้านิดชั่วโมงละ10เหรียญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่า แขกที่มาพัก ในแต่ละวันเนี่ยเขามีการเช็คเอาท์ กี่ห้องนะคะนั่นก็หมายถึงว่า ป้านิดก็จะไปทำงานตั้งแต่ จริงๆแล้วเขากำหนดให้ทำงาน10โมงนะคะตั้งแต่10โมงเป็นต้นไปอาจจะไปเสร็จสักบ่าย2โมงบ่าย3โมงอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่เกินนั้นเพราะว่าแขก อีกส่วนหนึ่งจะต้องมาเช็คอินนะคะ ป้านิด ก็ทำงาน จริงๆแล้วเขาให้เริ่มทำงาน10โมงนะคะแต่ว่าป้านิดจะไปสตาร์ทที่8โมงเพราะป้านิดต้องการที่จะให้มันเสร็จไวขึ้นเพราะป้านิดไม่ต้องการที่จะให้ มันเวลามันไปกระชั้นกับช่วงเวลาที่แขกเขาจะมาเช็คอินนะคะป้านิดก็สตาร์ท ที่8โมงแล้วป้านิดก็จะไปจบที่ บ่ายโมง บ่าย2โมงก็แล้วแต่ว่าแขกที่มาพักเขาเช็คเอาท์ ในแต่ละวันกี่ห้องนะคะสมมุติว่า มีแขกเช็คเอาท์ในวันนั้น หนึ่งห้องป้านิด ก็ทำได้แค่ชั่วโมงเดียวป้านิดก็เสร็จแล้วนะคะป้านิดก็ได้1เหรียญ แต่ว่า มันไม่ได้หมายความว่าป้านิดจะทำแค่ห้องเช็คเอาท์นะคะ ห้องที่ stay over นั่นก็คือห้องที่เขาพักมากกว่า1คืนป้านิดก็จะต้องไปทำความสะอาดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จะต้องไปจัดเตียง จะต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำเช็ดกระจกอะไรเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น การทำงานของป้านิด มันจึงเป็นไปไม่ได้ว่าป้านิดจะทำงาน1วันแค่ชั่วโมงเดียวไม่ใช่นะคะ มันก็จะบวกไปบวกไปบางวันป้านิดจะทำงานถึง 5-6 ชั่วโมง ทำไมถึงต้องทำงานถึง 5-6 ชั่วโมง นั่นก็เพราะว่าบางวันนะคะ บางวันผู้ช่วยของเราไม่มาทำงานป้านิดก็จะต้องทำงาน กับน้องเขา2คนนะคะ ถ้า วันไหนที่ผู้ช่วยเขามา เราก็มีตัวช่วยเพิ่มขึ้น เราก็เสร็จไวขึ้น แต่บ่อยมากที่ป้านิดจะต้องทำงานถึงวันละ 5-6 ชั่วโมงกับน้อง คนไทยที่เป็นเพื่อนป้านิดนะคะ ก็ บ่อยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าป้านิดได้ไปวันไหนที่ทำงานไป 5-6 ชั่วโมงก็ บวกเข้าไปแล้วกันนะคะ ชั่วโมงละ10เหรียญ คูณเข้าไปตีอย่างต่ำก็30 บาทนะคะ ก็คิดดูว่าป้านิดจะได้เงินในแต่ละวัน กี่บาทนะคะ กี่บาท แล้ว ป้านิด ทำงาน ทุกวันนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะคะ ก็ เดือนหนึ่ง มันก็ในแต่ละวันมันก็ได้มากบ้าง ได้น้อยบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไม่สามารถที่จะตีเป็นเดือนได้นะคะ แต่ว่า นะคะ ช่วงเดือน กรกฎาสิงหา แขกเข้าพักเต็มทุกห้องทุกวัน เพราะฉะนั้นป้านิดมีรายได้ในช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ย เดือนหนึ่งเกือบแสนค่ะเพื่อนๆ เกือบแสนนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมันก็จะมีทิปถ้าเป็นทิปนี่ป้านิดจะไม่รับนะคะป้านิดจะไม่รับก็คือจะยกให้ผู้ช่วยเข้าไปจะยกให้น้องเข้าไปเพื่อเป็นการใช้ ค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ตามเถอะนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่หักจากป้านิด ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนั้น เป็นประสบการณ์อุ้ยเป็นประสบการณ์ที่ได้ทั้งเที่ยว ได้ทั้งงานและก็ได้ทั้งเงินนะคะมันเป็นรายได้ก้อนแรกเลยที่ป้านิดไปทำงานที่阿拉斯ก้านะคะป้านิดได้ประสบการณ์ป้านิดชอบมากเพราะว่าป้านิดได้ทั้งเที่ยวด้วยนะคะเพราะจุดประสงค์หลักก็คือไปเที่ยว เสร็จแล้ว เอาไว้ ป้านิดจะเล่าสู่ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะแต่ว่าคลิปพรุ่งนี้นั้นป้านิดจะเล่าเกี่ยวกับการที่ หน่วยงานราชการ Social Security โทรมาถามข้อมูลป้านิดทางโทรศัพท์ค่ะเพื่อนๆโอ้ ป้านิดก่อนที่เวลานัดเนี่ย ตื่นเต้นนะคะแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีเดี๋ยวป้านิดจะเล่าสู่ฟังในคลิปพรุ่งนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์เพื่อนใหม่ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เล่าเรื่องสนุกสนุกเรื่องราวที่มีอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอให้เพื่อนๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปค่ะ บาย.